สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ วี อาร์ โซลเยอร์ ค่ะ วันนี้พบกับดิฉันปริยาเนตรวิเชียรค่ะ เรามาติดตามภารกิจของทุกเหล่าทัพเพื่อชาติศาสตร์กษัตริย์และประชาชนกันค่ะ เราเริ่มต้นกันที่กิจกรรมของกองทัพอากาศนะคะ ได้จัดกิจกรรมทัพฟ้าร่วมใจพักรักสามัคคี เพื่อถวายเป็นพระราชกุศล เนื่องในวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร 5 ธันวาคม 2564 พลอากาศเอกนภาเดช ทูปะเตมี ผู้บัญชาการทหารอากาศ เป็นประธานในพิธีเปิดกิจกรรมทัพฟ้าร่วมใจพักรักสามัคคี เพื่ออุทิศถวายเป็นพระราชกุศล เนื่องในวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร 5 ธันวาคม 2564 โดยผู้บัญชาการทหารอากาศได้นำผู้เข้าร่วมกิจกรรมทาสีรั้ว เพื่อปรับปรุงภูมิทัศน์ บริเวณหน้าโรงพยาบาลภูมิพลอดุลยเดชกรมแพทย์ทหารอากาศ และภูมิทัศน์ตามแนวถนนพหลโยธิน ตั้งแต่สี่แยกกรมควบคุมการปฏิบัติทางอากาศ จนถึงกรมพลาธิการทหารอากาศ สำหรับกิจกรรมทัพฟ้าร่วมใจพักรักสามัคคี เกิดขึ้นจากความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอันล้นพ้นของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรที่ส่งงานเพื่อประชาชนตลอดพระชนมชีพและพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ได้พระราชทานโครงการจิตอาสาพระราชทานตามแนวพระราชดำริเราทำความดีด้วยหัวใจ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดี ส่งเสริมการทำความดีและเสียสละโดยไม่หวังประโยชน์ เสริมสร้างความรักความสามัคคีของกำลังพลกองทัพอากาศในการปฏิบัติงานร่วมกัน ตลอดจนสร้างความรักและความภาคภูมิใจในการเป็นส่วนหนึ่งของกองทัพอากาศ ซึ่งกิจกรรมจะจัดขึ้นพร้อมกันทุกหน่วยของกองทัพอากาศทั่วประเทศ ในห้วงระหว่างวันที่ 22 พฤศจิกายน ถึง 3 ธันวาคม 2564 ค่ะ รองผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 4 ส่วนหน้า หัวหน้าจิตอาสา 904 ภาค 4 ห่วงใยใส่ใจประชาชนกลุ่มเปราะบาง นำทีมจิตอาสา 904 จังหวัดปัตตานี ลงพื้นที่มอบถุงยางชีพช่วยเหลือผู้มีรายได้น้อย ซึ่งได้รับผลกระทบจากการระบาดของโรคโควิด -19 พลตรีอุทิศอนันตนานนท์รองผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 4 ส่วนหน้า หัวหน้าจิตอาสา 904 ภาค 4 พร้อมด้วยผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ 43 นายอำเภอ ปลัดอำเภอ ประจำตำบล เจ้าหน้าที่กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ จังหวัดปัตตานี บัณฑิตอาสา ผู้นำท้องที่ และจิตอาสา 904 จังหวัดปัตตานี ลงพื้นที่อำเภอเมืองปัตตานี อำเภอหนองจิก แม่ลาน และโคกโพ เพื่อเยี่ยมให้กำลังใจมอบถุงยังชีพ เครื่องบริโภคที่จำเป็น พร้อมหน้ากากอนามัยและเจลล้างมือให้กับประชาชนจำนวน 12 ครัวเรือน ที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ถึงบ้านพักที่อยู่อาศัย พร้อมสำรวจบ้านพักที่จะดำเนินการซ่อมแซมและสร้างให้กับประชาชน เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนให้กับประชาชนในขั้นต้น พร้อมทั้งรณรงค์ขอความร่วมมือประชาชนฉีดวัคซีน ตามมาตรการของศูนย์บริหารสถานการณ์โควิด -19 และขอเป็นกำลังใจให้พี่น้องประชาชนต่อสู้เพื่อก้าวผ่านวิกฤตนี้ไปพร้อมกัน คุณผู้ชมคะสถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบกหรือททบ 5 จะเปลี่ยนหมายเลขช่องจากหมายเลข 1 เป็นหมายเลข 5 เริ่มตั้งแต่วันที่ 25 พฤศจิกายนนี้เป็นต้นไป โดยยังคงนำเสนอรายการคุณภาพที่หลากหลายเพื่อประโยชน์ของประชาชน และดำรงความเป็นสถานีโทรทัศน์เพื่อความมั่นคงและบริการสังคม หากพบปัญหาในการตั้งค่าสอบถามข้อมูลได้ที่ 02 615 2294-95 เจ้าหน้าที่พร้อมให้คำแนะนำตลอด 24 ชั่วโมง หรือดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะที่ www.tv5.co.th อย่าลืมนะคะ ดูช่อง 5 กดหมายเลข 5 เริ่มตั้งแต่ 25 พฤศจิกายนนี้เป็นต้นไป
เกิดเป็นชายเชื้อชาติชาติไทย ชาติใจชะกัน
กองทัพบกมีความประสงค์เปิดรับสมัครสอบบุคคลพลเรือน ทหารกองหนุน เข้ารับราชการเป็นนายทหารสัญญาบัตรประจำปีงบประมาณ 2565 โดยรับสมัครทางระบบออนไลน์เพียงช่องทางเดียว ทางเว็บไซต์ atc.rta.mi.th กรมยุทธศึกษาทหารบก หรือเว็บไซต์ radd-atc.rta.mi.th กองคัดสรรและพัฒนาบุคลากร ตั้งแต่ 22 พฤศจิกายน ถึง 13 ธันวาคม 2564 ไม่เว้นวันหยุดราชการ สอบถามรายละเอียดการสมัครสอบเพิ่มเติมได้ที่ กองคัดสรรและพัฒนาบุคลากร กรมยุทธศึกษาทหารบก หมายเลขโทรศัพท์ 02-241-0274 และ 02-241-2068-9 ต่อ 89100 และ 89108-9 ในเวลาราชการ
พาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศของโรงพยาบาลสนามศูนย์คัดกรองกรมแพทย์ทหารบกในวันนี้กันบ้างนะคะ ยังคงมีประชาชนเข้ารับบริการอย่างต่อเนื่อง ส่วนใหญ่ประชาชนทั่วไปต้องการนำผลตรวจไปยืนยันสำหรับการเดินทางหรือเข้าสถานที่ต่างๆค่ะ โรงพยาบาลสนามศูนย์คัดกรองกรมแพทย์ทหารบกณแหล่งชุมนุมนายทหารโรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้าวันนี้ยังคงมีประชาชนเดินทางเข้ารับบริการตรวจคัดกรองโควิด -19 อย่างต่อเนื่องส่วนใหญ่เป็นประชาชนทั่วไปที่ใกล้ชิดกับผู้ติดเชื้อและผู้ที่ต้องการนำผลตรวจไปยืนยันสำหรับการเดินทางหรือต้องเข้าสถานที่ต่างๆ โดยการตรวจยังคงเป็นการตรวจด้วยวิธี ATK ที่รู้ผลเร็วและแม่นยำทราบผลภายใน 30-40 นาที หากประชาชนท่านใดต้องการเข้ารับบริการตรวจคัดกรองต้องจองคิวผ่านแอปพลิเคชัน QQ ล่วงหน้า 1 วันก่อนเวลา 18 นาฬิกา ซึ่งตั้งแต่วันที่ 25 ตุลาคมที่ผ่านมามีผู้รับการตรวจสะสม 4,247 คนพบติดเชื้อสะสม 110 คน การบริการตรวจคัดกรองหาเชื้อโควิด -19 นั้นเป็นความร่วมมือของกองทัพบกและสถาบันป้องกันควบคุมโรคเขตเมืองกรมควบคุมโรคผู้เข้ารับบริการไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดๆหากพบเชื้อทางศูนย์จะสนับสนุนการเคลื่อนย้ายผู้ติดเชื้อกลับไปที่บ้านเพื่อเข้าสู่ระบบการรักษาแบบ Home Isolation กองร้อยทหารราบที่ 2521 หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารราบที่ 25 จับกลุ่มขบวนการนำพาคนต่างด้าวเข้าเมืองค่ะโดยมีพระภิกษุชาวเมียนมาเป็นผู้จ้างวานสามารถจับกลุ่มได้ที่อำเภอกระบุรีจังหวัดระนอง กองร้อยทหารราบที่ 2521 หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารราบที่ 25 ยังคงซีลเข้มเส้นทางจราจรจังหวัดชายแดนตามนโยบายของผู้บัญชาการทหารบกและแม่ทัพภาคที่ 4 ล่าสุดได้รับแจ้งเบาะแสจากประชาชนว่าพบรถกระบะต้องสงสัยมีพระสงฆ์นั่งข้างคนขับและมีคนนั่งท้ายกระบะ ตรวจสอบคนขับชื่อนายวันลบพูนบางยุงอายุ 49 ปีและมีพระภิกษุชื่อพระหนึ่งอายุ 41 ปีเป็นชาวเมียนมาและพบชาวเมียนมาจำนวน 6 คนซึ่งทั้งหมดไม่มีเอกสารเดินทางให้การว่าเดินทางมาจากจังหวัดทวายต้องการไปมาบอมฤตอำเภอปะทิวจังหวัดชุมพร จากการสอบถามพระหนึ่งให้การว่ารับชาวเมียนมาเดินทางข้ามมาโดยเรือหางยาวที่ตำบลมะมุเพื่อไปส่งที่มาบอมฤตจังหวัดชุมพรโดยไม่มีค่าจ้างแต่จะได้รถเก๋ง1คันเป็นค่าตอบแทนรับทำมาแล้ว4ครั้งและจ้างวานนายวันลดคนขับรถจำนวน 5,000 บาทเจ้าหน้าที่จึงควบคุมตัวทั้งหมดส่งสถานีตำรวจภูธรปากจันเพื่อดำเนินการตามกฎหมายต่อไป ส่วนกองกำลังบูรพาโดยชุดควบคุมทหารพรานที่ 12 หน่วยเฉพาะกิจตาพระยาตรวจพบชาวกัมพูชาลักลอบเข้าเมืองผิดกฎหมายโดยใช้ช่องทางธรรมชาติขาเข้าบริเวณบ้านอ่างศิลาตำบลโนนหมากมุ่นอำเภอโคกสูงจังหวัดสระแก้วจำนวน 9 รายทั้งหมดเดินทางมาจากจังหวัดโพธิสัตว์และจังหวัดเสียมราชต้องการไปทำงานในพื้นที่จังหวัดปทุมธานีและจังหวัดฉะเชิงเทรา และได้ลาดตระเวนตรวจพบชาวกัมพูชาลักลอบเข้าเมืองผิดกฎหมายอีก 13 ราย บริเวณบ้านทับเสียมหมู่ 10 ตำบลตาพระยา อำเภอตาพระยาจังหวัดสระแก้ว ทั้งหมดเดินทางมาจากจังหวัดสวายเรียง และจังหวัดบันเตียเมียนเจยประเทศกัมพูชา ต้องการไปทำงานในพื้นที่กรุงเทพมหานครและฉะเชิงเทราเจ้าหน้าที่จึงได้ควบคุมตัวเพื่อดำเนินการตามกฎหมายต่อไป ทหารจิตอาสาลงพื้นที่ช่วยเหลือชาวนาลงแขกเกี่ยวข้าวร่วมแรงร่วมใจด้วยความสามัคคีลดปัญหาแรงงานและลดต้นทุนในการเกี่ยวข้าวค่ะ กองพลทหารราบที่ 2 รักษาพระองค์โดยกองพันทหารราบที่ 2 กรมทหารราบที่ 2 รักษาพระองค์จัดกำลังพลของหน่วยดำเนินการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนเกษตรกรชาวนาด้วยการร่วมเกี่ยวข้าวตากข้าวเปลือกจัดเก็บผลผลิตข้าวเปลือกสู่ยุ้งข้าวเกษตรกรเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนและลดค่าใช้จ่ายในการจ้างแรงงานในช่วงโควิด -19 จำนวนผลผลิตข้าวเปลือก 600 ถังพื้นที่นาของเกษตรกรนายเสิร์ชบำราบและนายบุญศรีกงแก้วหมู่ 4 ตำบลสัมพันธ์อำเภอศรีมหาโพธิ์จังหวัดปราจีนบุรี ส่วนกองพันทหารราบที่ 3 กรมทหารราบที่ 12 รักษาพระองค์ได้จัดกำลังพลจิตอาสาของหน่วยช่วยเหลือนางสงบคงสกุลประชาชนในพื้นที่ตำบลฟากห้วยอำเภออรัญญประเทศจังหวัดสระแก้วในการช่วยเหลือเก็บเกี่ยวข้าวซึ่งได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมไม่สามารถเกี่ยวให้แล้วเสร็จในเวลาจำกัด ได้ทำการขนย้ายข้าวออกจากที่นาที่มีน้ำท่วมและใช้สถานที่ภายในหน่วยตากข้าวเพื่อลดความชื้นบรรเทาความเดือดร้อนและความเสียหายของผลผลิต ส่วนกองร้อยทหารพรานที่ 3504 หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ 35 จัดกำลังพลช่วยเหลือประชาชนและจิตอาสาพระราชทานร่วมกับราษฎรบ้านพอบือละปูทำการมัดและเก็บข้าวในแปลงนาที่ทำการเก็บเกี่ยวแล้วของนางมื่อนีอนันต์ไมตรีพรอายุ 82 ปีบ้านเลขที่ 52 หมู่ 4 ตำบลแม่อุสุอำเภอท่าสองยางจังหวัดตากซึ่งเป็นผู้สูงอายุและมีรายได้น้อยไม่มีเงินทุนในการจ้างแรงงานมาเก็บเกี่ยวข้าวเพื่อเป็นการช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรตามนโยบายของผู้บัญชาการทหารบก ซึ่งการดำเนินการนำทหารพรานลงช่วยเหลือเกษตรกรชาวนาในการเก็บเกี่ยวผลผลิตตลอดจนการขนข้าวที่เก็บเกี่ยวแล้วจัดเก็บในยุ้งฉางรวมถึงการตากข้าวถือเป็นการลดต้นทุนการผลิตและช่วยเหลือบรรเทาความเดือดร้อนสร้างความพึงพอใจให้กับชาวนาเป็นอย่างมากที่มีทหารเข้ามาช่วยเหลือปฏิบัติตามแนวพระราชดำริเศรษฐกิจพอเพียงทำดีด้วยหัวใจ สำหรับเกษตรกรที่ได้รับผลกระทบในขณะนี้สามารถประสานขอความช่วยเหลือได้ที่หน่วยทหารใกล้บ้านหรือที่ศูนย์บรรเทาสาธารณภัยกองทัพบก 02 297 7648 ศูนย์บรรเทาสาธารณภัยกองทัพภาคที่ 1 02 281 5443 ศูนย์บรรเทาสาธารณภัยกองทัพภาคที่ 2 044 245 946 ศูนย์บรรเทาสาธารณภัยกองทัพภาคที่ 3 055 242 859 และศูนย์บรรเทาสาธารณภัยกองทัพภาคที่ 4 075 383 405 ค่ะ ต่อกันที่ภารกิจของกองกำลังสุรศักดิ์มนตรีโดยหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ 26 ได้จัดชุดปฏิบัติการ Army Delivery พราน 21 มอบผ้าห่มต้านภัยหนาวถึงมือพี่น้องประชาชนในพื้นที่จังหวัดบึงกาฬ พันเอกอุทัยนินเนตรผู้บังคับการกรมทหารพรานที่ 21 ผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ 21 และคุณสิริกัญญานินเนตรประธานสมาคมแม่บ้านทหารบกสาขากรมทหารพรานที่ 21 เป็นห่วงพี่น้องประชาชนตามแนวชายแดนแม่น้ำโขงจึงนำกำลังพลพร้อมชุดปฏิบัติการ Army Delivery พราน 21 ต้านภัยหนาวซึ่งกองทัพบกโดยกองกำลังสุรศักดิ์มนตรีโดยหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ 21 ได้รวมพลังกับ 7 บริษัทเอกชนในพื้นที่จังหวัดเลยร่วมกับโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลผู้นำชุมชนอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านหรืออสม.ในพื้นที่ตำบลหนองเดิ่นอำเภอบุ่งคล้าจังหวัดบึงกาฬส่งมอบผ้าห่มกันหนาวข้าวสารอาหารแห้งของใช้ในครัวเรือนบรรเทาความเดือดร้อนให้กับผู้สูงอายุผู้ด้อยโอกาสผู้พิการรวมถึงผู้ป่วยติดเตียงในพื้นที่ตำบลหนองเดิ่นอำเภอบุ่งคล้าจังหวัดบึงกาฬตามนโยบายของกองทัพบกในการดำเนินการดูแลช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากโควิด -19 อย่างต่อเนื่องเพื่อสร้างสังคมแห่งการให้และแบ่งปันค่ะ กองทัพบกโดยกองทัพภาคที่ 2 เดินหน้าโครงการจักรยานสานฝันปันสุขแจกจ่ายให้กับโรงเรียน กองพันทหารราบที่ 3 กรมทหารราบที่ 23 ค่ายวีรวัฒน์โยธินจังหวัดสุรินทร์กองพันทหารราบที่ 1 กรมทหารราบที่ 13 จังหวัดอุดรธานีและกองพันทหารราบที่ 2 กรมทหารราบที่ 8 ค่ายมหาศักดิพลเสพจังหวัดขอนแก่นได้ออกประชาสัมพันธ์และรับบริจาคจักรยานเก่าในบ้านพักกำลังพลและชุมชนรอบค่ายตามโครงการสานฝันปั่นสุขของกองทัพภาคที่ 2 และได้นำไปซ่อมแซมตามมาตรฐานเพื่อให้เกิดความปลอดภัยในการนำไปใช้และจะนำไปแจกจ่ายให้กับโรงเรียนต่างๆตามนโยบายของผู้บัญชาการทหารบกและแม่ทัพภาคที่ 2 ที่ต้องการช่วยเหลือเด็กนักเรียนที่ขาดแคลนในพื้นที่ต่างๆเพื่อช่วยเหลือนักเรียนที่เดินทางไปศึกษาด้วยความยากลำบากในท้องถิ่นทุรกันดารเพื่อใช้ในการเดินทางไปศึกษาเล่าเรียนต่อไป คุณผู้ชมคะปัญหาหนี้นอกระบบนั้นถือเป็นส่วนหนึ่งของการพัฒนารายได้แล้วก็คุณภาพชีวิตของประชาชนที่ไม่สามารถที่จะเดินหน้าไปได้อย่างยั่งยืนสักทีค่ะซึ่งกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรโดยศูนย์ประสานการปฏิบัติที่ 2 ได้ลงพื้นที่และประสานงานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อเร่งแก้ไขปัญหาดังกล่าวโดยบูรณาการร่วมกันและให้เป็นการแก้ไขปัญหาอย่างยั่งยืนติดตามจากรายงานพิเศษในวันนี้ค่ะ
ส่งหนี้นอกระบบเนี่ย ขายได้เท่าไหร่ ส่งเขาแทบไม่พอ
กลายเป็นว่าเราเงินที่เราขายของได้เราก็ไปผ่อนเขาแต่ถ้าเราไม่ให้เขามันก็จะเป็นดอกเพิ่มขึ้นมานะ
โอ้ยทุกข์มากอะแบบไม่รู้จะบรรยายคือนอนร้องไห้เครียดนอนก็ไม่ได้
การแก้ไขปัญหาหนี้นอกระบบอย่างบูรณาการเพื่อสนองนโยบายภาครัฐ กอรมน เดินหน้าแก้ไขปัญหาหนี้นอกระบบให้กับประชาชน โดยได้รับการมอบหมายจากผู้ว่าราชการจังหวัดให้บริหารจัดการปัญหาหนี้นอกระบบด้านลูกหนี้และด้านเจ้าหนี้ควบคู่กันไปอย่างเป็นระบบครบวงจรและมีความต่อเนื่องซึ่งช่วยเหลือลูกหนี้ทุกคนที่เป็นหนี้ด้วยเหตุจำเป็น โดยมีความเข้าใจและให้การยอมรับกลไกของทางภาครัฐย่อมได้รับความช่วยเหลือแก้ไขปัญหา
เข็ดมากเข็ดจริงๆ และเข้าที่ไหนเขาก็ไม่ต้อนรับ เพราะเป็นหนี้เป็นสิน ก็ได้ความช่วยเหลือดีค่ะท่านทั้งสองก็ให้ไปขอความช่วยเหลือจากที่โรงพักผู้กองยุทธเขาก็มาช่วยเต็มที่เลยค่ะมาขอความช่วยเหลือจากท่านแล้วก็ท่านก็ช่วยอย่างดีจนเขาช่วยจน รอบแรกนอกระบบนี่เขาก็เชื่อฟังพอ ก็มาต่อไปก็เศรษฐกิจก็ไม่ดีอีกพอ
อืม
ไม่ดีอีกก็
อืม
ลูกก็ต้องเอาเขาอีกแบบเนี้ยค่ะ
<chuckles> อ๋อ
รอบแรกนี่ก็ได้ความช่วยเหลือดีมากค่ะ
ครับผมแล้วตอนนั้นเนี่ยท่านผู้กองได้มาคุยกับทางเจ้าหนี้เขาว่ายังไงครับจะไม่มารบกวนป้าอีก
จ้ะ เขา ไม่รบกวนค่ะเขาก็ยอมค่ะแต่บางเจ้าเขาไม่ยอมก็ต้องให้เขาจนหมด แต่
อืม
ที่ยอมเขาก็ไม่มาเลยค่ะ
อืม
คิดแล้วเอาเข้ามา10 กว่าเจ้านะคะ
ก็อืมก็คือในช่วงนั้นเนี่ยก็คือว่าก็10เจ้านั้นก็ไม่มารบกวนเราอีกเลย
ค่ะ ไม่มารบกวนค่ะ
เออ
ท่านก็ให้ความสนใจอย่างดีช่วยเหลืออย่างดีค่ะท่านไม่ทอดทิ้ง
จากการที่ได้รับการร้องเรียนขอความช่วยเหลือของลูกหนี้นอกระบบมายังกอรมนในจังหวัด เจ้าหน้าที่ได้ทำการช่วยเหลือโดยทำงานแบบบูรณาการกับภาคีเครือข่ายซึ่งเบื้องต้นมีการประนอมหนี้ระหว่างเจ้าหนี้กับลูกหนี้เพื่อช่วยบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชนและลดปัญหาอาชญากรรมจากการถูกเร่งรัดหนี้อย่างไม่เป็นธรรมจากเจ้าหน้าที่โดยสร้างโอกาสให้ประชาชนเข้าถึงสถาบันทางการเงินฟื้นฟูพัฒนาอาชีพเพื่อให้ประชาชนมีรายได้มากขึ้นและเป็นหนี้น้อยลง
ปิดท้ายในวันนี้ด้วยบทเพลงบ้านเกิดเมืองนอนซึ่งเป็นผลงานของแผนกดุริยางค์สำนักงานสนับสนุนสำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหมค่ะกับภาพภารกิจของทหารหาญลูกหลานประชาชนที่ได้ร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการสรรสร้างบ้านเกิดเมืองนอนแห่งนี้เพื่อช่วยการรวมไทยให้ร่มเย็นผาสุกถาวรตลอดกาลหมดเวลาของ We Are Soldiers แล้วนะคะขอบพระคุณสำหรับการติดตามรับชมค่ะสวัสดีค่ะ
บ้านเมืองเรารุ่งเรืองพร้อมอยู่หมู่เหล่า พวกเราล้วนพองเผ่าศิวิไล เพราะฉะนั้นชวนกันยินดีแปรมปรีดีใจเรียกตนว่าไทยแดนดินพื้นใหญ่มิใช่ทาสเขา ก่อนนี้มีเขตแดนนับว่ากว้างใหญ่ ได้ไว้พลีเลือดเนื้อแลกเอา รบรบรบไม่หวั่นใคร มอบความเป็นไทยพวกเราแต่ครั้งนานการเก่าชาติเราเขาเรียกชาติไทย บ้านเมืองควรประเทืองไว้ดังแต่ก่อนแน่นอนเนื้อและเลือดพลีไป เพราะฉะนั้นเราควรยินดีมีความภูมิใจแดนดินถิ่นไทยรวบรวมไว้ได้แสนจะอยากเข็น อยากแค้นเคยกู้แดนไว้อย่างบากบั่น ก่อนนั้นเคยแตกสานสั้นเส้น แม้กระนั้นยังร่วมใจ ช่วยกันรวมไทยร่มเย็นบัดนี้ไทยดีเด่นร่มเย็นสมสุขเรื่อยมา อยู่กินบนแผ่นดินท้องถิ่นกว้างใหญ่ ชาติไทยนั้นเคยใหญ่ในบูรพา ทุกเช้าเราดูธงไทยใจจงปรีดาว่าไทยอยู่มาด้วยความผาสุกถาวรสด ใส บัดนี้ไทยเจริญวิสุทธิ์ผุดผ่อง พี่น้องจงแซ่สองชาติไทย รักษาไว้ให้มั่นคงจะธงไตรรงให้เด่นไกล ชาติเชื้อเรายิ่งใหญ่ชาติไทยบ้านเกิดเมืองนอน รักษาไว้ให้มั่นคงจะธงไตรรงให้เด่นไกล ชาติเชื้อเรายิ่งใหญ่ชาติไทยบ้านเกิดเมืองนอน รักษาไว้ให้มั่นคงจะธงไตรรงให้เด่นไกล ชาติเชื้อเรายิ่งใหญ่ชาติไทยบ้านเกิดเมืองนอน